จะต้องทนต้องเสียน้ำตาแค่ไหน อยู่ให้คนอื่นเขาได้ลวงเล่นกัน
สคริปต์ฉันอยู่ไหน
สคริปต์เอ่อ
เอ่อมันให้เด็กเตรียมมาให้แล้วค่ะเดี๋ยวเขาเอามาให้
พี่มันแน่ใจแล้วเหรอครับ ว่าจะใช้วิธีแบบนี้
ถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะพี่รับผิดชอบเอง
อันนี้สคริปต์ของคุณเภาค่ะ อันนี้ของคุณมันค่ะ อันนี้ของคุณวราวุธค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คะ
มีแค่นี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ สคริปต์ของคุณเภามีเท่านี้แหละค่ะ
หวังว่าคงไม่มีอะไรที่ฉันยังไม่รู้อีกนะ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ทำไมเธอถึงมากับนักแสดงของช่อง ฉันถามว่าทำไมเธอถึงมากับนักแสดงของช่อง
ขออนุญาตนะครับ งานใกล้จะเริ่มแล้วเราไป standby รอกันดีกว่าครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานแถลงข่าวผังละครประจำปีของเราในวันนี้นะคะ หลายๆคนนะคะอาจทราบข่าวบางเรื่องมาบ้างแล้วค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเราจะมีเรื่องดีๆ เด็ดๆนะคะ มาเซอร์ไพรส์กันเพียบเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนี้นะคะเราก็ต้องขอกราบขอบคุณนะคะ ผู้บริหารใจดีของเรานะคะที่ช่วยสร้างละครดีๆ แบบนี้ขึ้นมาค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเภาอุบลพันธ์ค่ะ
ดิฉันต้องขอขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกคน ที่ให้เกียรติดิฉันและทีมงานในวันนี้ ช่องของเรามาถึงวันนี้ได้ ก็สืบเนื่องมาจากทีมงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกคน โดยเฉพาะฐานคนดูและท่านผู้สนับสนุนรายการของช่องเรามาโดยตลอด ฉะนั้นดิฉันจึงขอสัญญาว่า ไม่ว่าปีนี้ปีหน้าหรือปีไหนๆดิฉันก็จะผลิตรายการที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
และนอกจากคุณเผาแล้วนะคะเรายังมีอีกสองบุคคลสำคัญนะคะที่ช่วยสร้างสรรค์ให้ช่องของเรานะคะประสบความสำเร็จในวันนี้ก็ได้ให้เกียรติขึ้นมาร่วมพูดคุยกับเราบนนี้ด้วยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณมันธนาอุบลพันธ์ผู้อำนวยการช่องโทรทัศน์ของเราและคุณวราวุธอังคสิงหะผู้อำนวยการผังรายการของเราค่ะ และมีทีมงานแอบกระซิบมานะคะว่าวันนี้คุณมันมีเซอร์ไพรส์พิเศษเหรอคะ
ค่ะก็รอดูกันนะคะว่าจะเป็นอะไร
อืมแต่ฟังจากเสียงกรี๊ดกราดข้างนอกแล้วนะคะต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
แหม ฉันเองก็อยากจะรู้แล้วล่ะว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไร
คุณเผาก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเหรอคะ
คุณมันก็ทำอะไรเขาไม่ค่อยบอกดิฉันหรอกค่ะเขาชอบให้ดิฉันเซอร์ไพรส์เสมอ
คุณเผาพูดแบบนี้ไม่ทราบว่าอ่าคุณวราวุธพอทราบมาก่อนไหมคะ
ผมว่า รอชมกันดีกว่านะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยพวกเราก็ตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่เพราะหวังว่าปีนี้เนี่ยเราอยากจะให้ผังรายการของเราทุกรายการเนี่ยมีความเข้มข้นแล้วก็มีสีสันมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาครับ
อืมค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับตอนนี้ก็คงถึงเวลาแล้วนะครับก็ขอเชิญทุกท่านพบกับโปรแกรมแรกของปีนี้กันเลยครับ
อืมวันนี้หลังเลิกงานนะคะ เราไปฉลองกันไหมคะ แค่คุณกับฉันนะคะ ฉันอยากปรึกษากับคุณเรื่องบทด้วย
อืม ได้สิครับ
จะต้องทนต้องเสียน้ำตาแค่ไหน อยู่ให้จะต้องทนต้องเสียน้ำตาแค่ไหน อยู่ให้คนอื่นเขาได้ลวงเล่นกัน